เก้าอี้ซ่อมครับ ปกติเก้าอี้ที่มันขายในท้องตลาดมันจะ หวายมันจะผุง่ายครับแป๊บเดียวมันก็พัง หรือซ่อมได้ครับเดี๋ยว ถ้าใช้หวายเทียมเกรดดีๆมาตรฐานหน่อยถ้าโครงสร้างยังดีอยู่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นหวายเทียมที่ขายในท้องตลาดทั่วไปมัน น่าจะใช้ได้ไม่นานครับ แป๊บเดียวมันก็จะหักหมดแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็นหวายเทียมเกรดดีๆของบ้านเราก็จะใช้ได้นานนิดนึงนะครับ ให้ดู ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรื้อ แก้ไขโครงสร้างแล้วก็จะสานขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ครับหลังจากที่รื้อหวายเก่าออกหมดเราก็เสริมโครงสร้างขึ้นมานะครับใส่เหล็กเพิ่มเข้าไป เพื่อจะใส่ตัวขึงด้านใต้ เพราะว่าปกติเก้าอี้ที่ขายในท้องตลาดทั่วไปที่ราคาไม่เกินหลักพันเนี่ยครับด้านใต้จะไม่มีการขึงรับ เวลานั่งน้ำหนักจะถูกกดลง เกิดการกรอบง่ายขึ้น ปกติแล้วงาน ที่ราคาขยับสูงขึ้นมานิดนึง ตรงพื้นที่นั่งจะมีการขึงรับด้านใต้นะครับ แบบนี้ครับ ตัวที่รับด้านใต้เนี่ยนะครับเราจะใส่เหล็ก รับเลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันจะนั่งไม่เกิดความนิ่มนวลแต่ถ้าเราขึงเส้นหวายไว้แบบนี้ มันจะให้ตัวได้ยืดหยุ่นได้ ทำให้ที่นั่งแข็งแรงขึ้น แล้วเวลานั่งก็ไม่ติดนะครับมันจะนิ่มเพราะว่ามันจะให้ตัวได้ ครับตัวนี้ของเดิมเป็น พลาสติกกลม ตัวนี้เปลี่ยนเป็น เส้นหวายเทียมเส้นแบนนะครับ วิธีสานก็คือ พอรื้อของเก่าออกก็จะสานคล้ายๆของเดิมเพียงแต่ว่า ตัวนี้จะสานเป็นสองหน้าจะมีหน้ามีหลังจากของเดิมจะสานเป็นหน้าเดียวกันไปกันมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหวายเส้น สานวนไปเรื่อยๆนะครับ